หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็บ่สิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่ 1เจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีลบทิ้งซึ่งความปราชัย
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตั้นปิ๊กมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่ 1อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกู้วันติดตั้งแต่ตอนเที่ยงเกิงถึงบ่ายโมงโดยประมาณนะเจ้า 12:30 น.แผ่ว 12:55 น.ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ในพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนติดตามกันได้เหมือนเดิมคลื่นสายสุด AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์นอกจากนั้นก็พอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ www.kucm612.com Facebook Live และ YouTube พิมพ์คำว่าสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้มาเรียนรู้เรื่องของการแปรรูปถั่วเหลืองจากทีมงานศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ก็มอบหมายคุณหทัยรัตน์เคหาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกันนะจ๊ะชวนท่านผู้ฟังแปรรูปอาหารจากถั่วเหลืองรายละเอียดเป็นจะใดไปพบกันในช่วงนี้ทางวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า สวัสดีเจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าคุณแสงเทียนและก็อันท่านผู้ฟังสถานีวิทยุมก.ทุกคนนะเจ้า
เจ้าวันนี้มาชวนกันแปรรูปอาหารจากถั่วเหลืองกันต่อเนาะมาชวนทำเต้าหู้แข็งกันก่อนอีกเจ้าสูตรแรกนี้เนาะเจ้ามีส่วนผสมอะไรอย่างจะใดพ่องกะเจ้า
เจ้า การทำเต้าหู้แข็งเนี่ยเจ้าบางคนก็จะฮ้องเต้าหู้ขาวเต้าหู้แข็งอันเดียวกันเนาะเจ้า คือศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เนี่ย จะเน้นการแปรรูปจากถั่วเหลืองทุกอย่างเลยเนาะเจ้า ก็ที่เด่นๆนี่ก็คือตอนนี้เราทำเต้าหู้แข็ง แล้วก็เอาไปทำต่อด้วยก๋านทำแคบหมู แคบหมูเจเจ้า มันขั้นตอนแรกนี่เฮาก็ทำเต้าหู้แข็งก่อนเจ้า
เจ้า
เต้าหู้แข็งนี่ก็มีส่วนประกอบก็คือถั่วเหลือง ถั่วเหลืองประมาณ 1 กิโลอี้เนาะเจ้า ถั่วเหลือง 1 กิโล แล้วก็สารตี้ทำหื้อมันจับโปรตีนจากถั่วเหลืองก็จะมีแมกนีเซียมซัลเฟต แมกนีเซียมซัลเฟต หรือจะใจ๊น้ำส้มสายชูก็ได้เจ้า
อันใดอันนึ่ง
ส้มสายชู
เจ้า
หรือน้ำส้มน้ำมะนาวก็ได้เจ้า
เจ้า
คือถ้าทำแบบบ่มากบ่นักเนาะทำแบบจาวบ้านจาวบ้านอีกก็ได้เจ้า
เจ้า <laughs>
เจ้า อันใดอันนึ่งเจ้า แต่ถ้าเป๋นก๋านค้านี่เปิ้นจะใจ๊แมกนีเซียมซัลเฟต คือใจ๊ปริมาณมากเนาะเจ้า
เจ้า
เจ้า ส่วนประกอบก็มีถั่วเหลือง 1 กิโล แมกนีเซียมก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าเป๋นน้ำส้มสายชูก็ประมาณกึ่งแก้วเจ้า ประเภทน้ำส้มนี่ประมาณกึ่งแก้วเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า เฮาก็จะล้างถั่วเหลือง คัดแยกถั่วเหลืองตี้มันสะอาดเนาะ ทำหื้อมันสะอาดหน้อย แล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำบ่เกิน 5 ชั่วโมง 3 ถึง 5 ชั่วโมงนะเจ้า แล้วเฮาก็ส่งขึ้นจากน้ำเนาะ ล้างหื้อสะอาด แล้วก็น้ำส่วนตี้เฮาจะผสมต๋อนเฮาโม่เนี่ย ถั่วเหลือง 1 กิโลก็น้ำ 5 ลิตรนะเจ้า เฮาจะตวงไว้ 5 ลิตรเนาะ เอาถั่วเหลืองไปโม่ในเครื่องโม่แยกน้ำแยกกาก หรือถ้ามีก็ใจ๊โมลิเน็กก็ได้เจ้า โม่แล้วก็คั้นน้ำออกมาเนาะ ถ้าเป๋นโมลิเน็กนะเจ้า แต่ถ้าเฮาใจ๊เครื่องอย่างตี้ทำงานนี่ใจ๊เครื่องแยกน้ำแยกกาก ก็ใจ๊เวลาประมาณบ่เถิง 5 นาทีเจ้า ถั่ว 1 กิโลนะเจ้า
เจ้า
ได้น้ำประมาณ 5 ลิตร ได้น้ำนมถั่วเหลือง 5 ลิตร แล้วเฮาก็จะเอาน้ำนมถั่วเหลืองตี้เฮาได้เนี่ยไปต้ม แต่ถ้าเปิ้นทำน้ำเต้าหู้สำหรับใจ๊ดื่มใจ๊กิ๋นนี่เปิ้นใจ๊น้ำ 12 ลิตร แต่อันนี้เต้าหู้แข็งนี่เฮาใจ๊แบบเข้มข้น คือจะใจ๊น้ำแค่ 5 ลิตรนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็เฮาก็ไปต้มหื้อมันเดือด ต้มจ๋นเดือด เสร็จแล้วพอมันเดือดแล้วเฮาก็ยกลงกรองก่อนเนาะ ยกลงแล้วตั้งละไว้สักประมาณสัก 20 นาที คือทั่วไปเฮาบ่มีเทอร์โมมิเตอร์เนาะ เฮาก็จะตั้งไว้ประมาณ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำถั่วเหลืองนี่ลงเหลือประมาณ 80 องศาเจ้า แต่ถ้ามีเทอร์โมมิเตอร์ก็ดีนะเจ้า จะวัดหื้อมันได้ประมาณ
เจ้า ว่า
80 องศาเนาะ
เจ้า
ได้อุณหภูมิ 80 องศาแล้ว เฮาก็จะเอาน้ำดีเกลือตี้เฮาเตรียมไว้อะเจ้า
เจ้า
ดีเกลือ 2 ช้อนโต๊ะนี่เฮาจะละลายในน้ำประมาณ 1 แก้วเนาะ เฮาก็จะเอาเทลงไปในน้ำถั่วเหลือง แล้วเฮาคนทางเดียวกั๋นนะเจ้า เวลาคนนี่มันก็เป๋นเทคนิคอย่างนึ่งตี้ทำหื้อดีเกลือน่ะ มันไปจับโปรตีนจากถั่วเหลือง มันจะแยกออกจากน้ำ ก็จะเหลือโปรตีนตี้เป๋นก้อนๆ ในน้ำเนาะ แล้วก็จะมีน้ำใสๆ เกิดขึ้นเนี่ย สังเกตดูเจ้า
เจ้า
ถ้าสมมติว่าเฮาดูสังเกตแล้วมันบ่ใสนี่นะ ก็เติมลงไปเพิ่ม แต่ถ้าเห็นว่าน้ำมันใสแล้ว เฮาก็จะหยุดก๋านเติมอันดีเกลือเจ้า คือตี้เตรียมไว้บ่จ๋ำเป๋นต้องใจ๊หมดเจ้า ถ้ามันจับโปรตีนได้แล้ว เฮาก็หยุดไป หรือไม่เฮาก็ใส่น้ำส้มสายชู เทลงไปตี้เฮาเตรียมไว้ครึ่งแก้ว เทไป ถ้ามันจับตั๋วแล้ว เฮาก็หยุดใส่ พอหยุดแล้วเฮาก็จะปิดฝาหม้อไว้สักพัก ตะกอนหรือโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ย มันจะตกตะกอนไปนอนก้นหม้อ ไอ้ส่วนน้ำใสๆ ก็จะอยู่ข้างบนเจ้า แล้วเฮาก็จะเทน้ำใสๆ ออก ปิดฝาไว้ประมาณสัก 10 นาทีนะเจ้า
เจ้า
ปิดฝาไว้ 10 นาทีแล้วสังเกตดูน้ำใสจะอยู่ตรงบน เฮาก็ค่อยๆ เทน้ำใสออกก่อน แล้วส่วนตะกอนเฮาก็หยุดไว้ตางก้นหม้อหั้น แล้วเฮาก็เตรียมพิมพ์ พิมพ์ตี้ทำเต้าหู้นี่อาจจะใช้ตะกร้าพลาสติกตี้มันบ่ห่างล้ำไปอะเจ้า
เจ้า
สองใบ ใบแรกนี่เฮาจะเอาวางจั๊นลุ่ม เฮาก็จะมีผ้าขาวบางฮองในตะกร้าเนาะเจ้า
เจ้า
เสร็จแล้วเฮาก็จะเทโปรตีนถั่วเหลืองนี่ลงไปในบนผ้าขาวบางนั่น และน้ำใสๆ มันก็จะไหลออกจากผ้าขาวบาง แล้วเฮาก็จะตลบผ้าขาวบาง หรืออาจจะใช้ผ้าขาวบางแหมผืนปกข้างหน้า แล้วก็เอาตะกร้าแหมใบทับลงไป แล้วก็หาของหนักทับเข้าไว้เจ้า อาจจะเป๋นครกเป๋นเขียง ใส่ในตะกร้าใบบนเนาะเจ้า ทับลงไป แล้วตั้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนึงอะ น้ำมันจะไหลออกหมด พอน้ำไหลออกหมด เฮาก็ยกของหนักออก ยกผ้าออก ก็จะได้เต้าหู้แข็งตัดเป๋นก้อนเป๋นก้อนเนี่ย ถั่วเหลือง 1 กิโลนี่มันจะได้ 16 ก้อน ถ้าใช้ตะกร้าขนาดประมาณ 20 คูณ 30 เซนนี่นะ จะได้สองชุดอะเจ้า ตะกร้าชุดนึ่งก็จะได้แปดก้อนเนาะ
<laughs> แม่นเจ้า จะรวมได้ 16 ก้อนเองเนาะ
เจ้า
ต่อ 1 กิโลถั่วเหลือง
เจ้า
เจ้า
ต่อถั่วเหลือง 1 กิโลเจ้า
เจ้า
เจ้า
อันนี้ก็
แล้วเฮาจะเอาออกจากผ้าหื้อมันง่าย เฮาก็เอาผ้าผืนบน เอาของหนักออกเรียบร้อย เฮาก็จะยกตะกร้าใบลุ่มเนี่ยเข้าแช่น้ำในกะละมัง เจ้า
เจ้า
พอเฮาตัดเป๋นชิ้นชิ้น เฮาจะหยิบถั่วเหลืองออกจากผ้าได้ง่ายเจ้า อันเต้าหู้เจ้า
เจ้า
จะหยิบออกจากผ้าได้ง่าย มันจะบ่ติดผ้าเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็แยกออกมาเป๋นก้อนก้อนขึ้นมาใส่ถาดไว้ ออกจากน้ำขึ้นมาใส่ถาดไว้ ถ้าสมมติว่าเฮายังบ่ใจ๊เตื้อ เก็บไว้ในตู้เย็นสักคืนนึ่ง น้ำมันก็จะออกจากก้อนเต้าหู้อยู่เจ้า แล้วแหมวันนึ่งเฮาก็จะเอาไปใช้ได้เลยเจ้า
เจ้า
จะเอาไปผัดไปทอดอย่างได้เลยเจ้า
เต้าหู้แข็งนะเจ้า
เจ้า ก็จะเป๋นเต้าหู้แข็งเจ้า
อ๋อ ตี้เปิ้นเอาไปผัดใส่ถั่วงอกเนาะ เตื้อเปิ้นก็เอาไปทอดใส่อันนั้นอันนี้เนาะ ผัดไทยเปิ้นก็จะมีเต้าหู้เนาะ ตี้เฮาซื้อเปิ้นมากิ๋นเป๋นแผ่นสี่เหลี่ยมนั่นนะเจ้า เจ้า สักตี้เปิ้นก็แป๋งเป๋นมนๆ เนาะ
เจ้า
บางตี้ก็เป๋นสี่เหลี่ยม
ทุกวันนี้เฮาจะสังเกตดูเวลาเฮาไปก๋านนัดเนาะ
แม่น
คนไทยใหญ่เปิ้นจะทำขายเป๋นถุง ถุง ถุงละ 15 อันนั้นเปิ้นจะใจ๊น้ำส้มสายชูเนาะเจ้า
เจ้า
ทำแล้ว เวลาไปทอดนี่มันจะออกเค็มๆ หน่อย คือตี้มันเค็มๆ หน่อย เปิ้น พอเปิ้นเอาออกจากพิมพ์มาเปิ้นจะแช่น้ำนะ น้ำนั้นเปิ้นจะใส่เกลือลงไปหน่อยค่ะ มันก็เลยออกเค็มจำลำเนี่ยค่ะ
เจ้า
เค็มมากลำเนี่ยค่ะ
<laughs> เนาะ เจ้า อันนี้ก็คือสูตรแรกนะ คือก๋านทำเต้าหู้แข็งตี้เฮาซื้อกั๋นทั่วไป ตี้เอาไปผัดทำอาหารกั๋นนะเจ้า เป๋นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยเนาะ เจ้า
เจ้า
แล้วบางเจ้าเปิ้นก็เป๋นสีขาวล้วนนะเจ้า คุณหทัยรัตน์ บางเจ้าก็เป๋นสีเหลืองๆ เนี่ยเจ้า เต้าหู้แข็งเนี่ย มันเป๋นจาใดเจ้า
อ๋อ สีเหลืองๆ นี่ก็คือน้ำ เปิ้นอาจจะเอาน้ำ เอาขมิ้นละลายในน้ำ แล้วเอาเต้าหู้ลงแช่ หรือไม่อาจจะใช้สีอาหารเนี่ยเจ้า
เจ้า
ละลายน้ำแล้วก็เอาเต้าหู้ขาวเนี่ยลงแช่ ก็ได้เป๋นสีเหลืองเจ้า ถ้าเฮาอยากได้เป๋นสีเขียว เฮาก็ทำสีเขียวละลายน้ำเอาลงแช่ก็ได้เจ้า
<laughs> เนาะ
สมมติว่าเราจะใช้น้ำใบเตยแช่อีกก็ได้เจ้า
เจ้าเป็นสีธรรมชาติ
นี่อยู่ที่เฮา พลิกแพลงเอาเนาะ
เจ้าแม่นละอันนี้ก็เป็นสูตรแรกเราก็ได้วิธีการทำเต้าหู้แข็ง
เจ้า
ไว้ทำอาหารได้ละนะเจ้าเนาะจะไปทอดไปผัดอย่างก็ได้หมดเลยนะเจ้าผัดใส่ถั่วงอกก็ล้ำนะเจ้า <laughs> เต้าหู้แข็งนี่นะเจ้าเอาละแล้วก็การทำแคบหมูเจนี่ล่ะกะหรือว่าเต้าหู้ทอดกรอบนี่ทำยากกับเจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้า หันว่า
อ๋อก็บ่ยากเนาะใช้เวลาก็บ่เหมือนกันคือเฮาก็เอา
เจ้า
เต้าหู้แข็งที่ก้อนเนี่ยเนาะ หลังจากที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนเนาะ น้ำมันจะออกเกือบหมดเลยอะน้ำมันจะไปก้อนแน่นละ พอมันก้อนมันแน่นๆเราก็เอามาหั่น เป็นชิ้นบางๆแล้วประมาณ1 มิลหรือ2 มิลก็ได้เจ้า กะประมาณเอาหน่อยเจ้า หั่นหั่นหั่นเสร็จ เราก็จะเอาผึ่งกระด้ง เรียงบนกระด้งแล้วเราก็เอาไปตากแดด หรือไม่ก็เอาเข้าตู้อบที่อุณหภูมิประมาณ 30-40 องศาเนี่ยเจ้า ถ้าอบที่ประมาณ1 วันเจ้า แต่ถ้าตากแดดก็ประมาณ มันต้องกลับหนด้านแต่ประมาณ2 วันเจ้าตากด้านละวันเจ้า แล้ว เราก็จะเอามาทอด เป็นเต้าหู้เจ เป็นแค่หมูเจเราเจ้า
เจ้า
ที่ก็มีขายทั่วไปตาม ร้านอาหารเจอะเจ้า
อ๋อ
อันนี้แบบยากเลยเจ้า
<laughs> บ่ยากเลยนะเจ้า
เจ้า
เออแต่กว่าคุณหทัยรัตน์เคหาอันจะได้สูตรเด็ดนี้ออกมาเป็นของศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่เนาะเออใครไปก็ได้จิมแคบหมูอันเจเนี่ยนะเจ้าหรือว่าเต้าหู้ทอดกรอบเนี่ยเนาะ ลองผิดลองถูกหลายเตื้อเหมือนกันแม่นกันเจ้าก็จะได้สูตรเด็ดออกมาเนี่ยเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า
อืม
ก็ลองเช็ดหลายเทื่อแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
มันถ้าเรา ทดลองทำ สมมติว่าเป็นแม่บ้านเนาะถ้าทดลองทำแล้วถ้าแดดดีๆนะตากแดดมันแห้งโวยอ่ะแล้วต้นขายก็จะขายแพงเลยเนาะเจ้าสังเกตพอช่วงเข้าพรรษานี่ก็เสียอาหารเจกันเนาะเจ้า คนก็จะขายขีด ที่มันแบบได้ทอดกันเพื่อก็จะขายขีดละ20 บาทเจ้า แต่เวลาทอดแล้วนะ จากขีดละ20 บาทนะมันจะได้อยู่ขีดละ50 บาท
อืมเจ้า
จ้ะ ถ้าเป็น ถ้าเป๋นเฮาเยียะได้ เยียะแห้งได้กิโลนี่นะเจ้าเวลาเฮาไปทอด
เจ้า
เฮาจะบรรจุถุงพลาสติก 10 กิโลอะ จะขายได้ประมาณ 500 ถึง 700 บาทอะเจ้า
อืมเจ้า
ก็เป๋นก๋านเพิ่มมูลค่าหื้อกับถั่วเหลืองบ้านเฮาได้เยอะมากอะเจ้า
นะ เจ้า
เจ้า
ปกติอันถั่วเหลือง เฮาซื้อเมล็ดมานี่กิโลสักประมาณเต้าใดอะเจ้า คุณหทัยรัตน์เจ้า
บ่เกิน 25 บาทเจ้า ถ้าของตี้ศูนย์นี่นะ อ๋อ แต่ถ้าอย่างจาวบ้านตี้เปิ้นปลูกมันก็กิโลประมาณ 15 ถึง 20 บาทเนาะ
เจ้า เจ้า เฮาก็สามารถ
ก็จะเพิ่มมูลค่าได้แหมประมาณ 500 ถึง 700 บาทนี่เจ้า
เจ้า
จาก 1 กิโลเนี่ยเจ้า
<laughs> แล้วก็อันเก็บได้เมินก่อเจ้า อันแคบหมูเจ หรือว่าเต้าหู้ทอดกรอบของเฮาเนี่ยเจ้า สักกี่วันฮะ
อ๋อ อันถ้าเฮาเอาบรรจุถุงแล้วเฮามัดปากหื้อสนิทนี่ อันนี้ทดลองเก็บนี่นะเจ้า ได้ประมาณ 1 เดือนแล้วเจ้า ยังบ่เหม็นหืนเตื้อเจ้า
อ๋อ เจ้า
เจ้า อันนี้ทดลองเก็บไว้ตี้ทำงานนี่อยู่เจ้า
เจ้า อันนี้
แต่เดี๋ยวนี้ได้ 1 เดือนแล้ว ทดสอบเอามากิน มาดมดู แต่ยังบ่เหม็นหืนเตื้อเจ้า
บ่เหม็นตัง
คือเนาะ น้ำมันตี้เฮาทอด เฮาต้องใจ๊น้ำมันเป๋นน้ำมันปาล์มนะเจ้า ทอด ต๋อนทอดนี่เฮาจะใจ๊ไฟอ่อนๆ ไฟเริ่มแรกนะเจ้า ใจ๊ไฟอ่อน แล้วพอน้ำมันมันฮ้อนได้ตี้ แล้วก็เฮาก็จะตัก ต๋อนตั้งน้ำมันนี่นะเจ้า คือจะหื้อมันฮ้อนก่อนเนาะ พอน้ำมันฮ้อนได้ตี้แล้วเฮาก็หรี่ไฟเป๋นไฟอ่อนๆ แล้วเฮาก็ทอด มันจะสีดำนี่เจ้า
ก็จะได้
อันนี้เปิ้นฟังก็ให้งงอยู่เนาะ
<laughs> ต๋อนแรกใจ๊ไฟแฮงก่อน
คือเฮาทำน้ำมันหื้อฮ้อนก่อนนี่ ช่วงแรกเฮาอาจจะเปิดไฟเตาแก๊สแฮงน้อยเจ้า เจ้า พอน้ำมันมันร้อนได้ตี้ เฮาก็จะหรี่ไฟเป๋นไฟอ่อนๆ แล้วถึงจะเอาเต้าหู้ลงทอดเจ้า เจ้า ถ้าทอดไฟแฮงนี่ มันจะ ก็เขาว่าอย่าง มันจะยมมาเจ้า
เจ้า
มันจะแบบฟองแล้วเวลาเฮาออกมามันยมไปเลยเอเจ้า
อ๋อ มี
มันเหนียว
<laughs>
ภาษาอู้เฮาว่ามันยมนี่เนาะ เจ้า มันเหนียว แม่น เจ้า
เจ้า ก็ต้องมีเทคนิคเนาะเจ้า อ๋อ ในก๋านทอด
เจ้า อันเป๋นเทคนิคอันนี้เจ้า
ใจ๊น้ำมันฮ้อนหน่อย
เพิ่งได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาแบบเมินนี่เจ้า
แล้วต๋อนนี้มีก๋านอบรมพ่องก่อเจ้า อันก๋านทำเต้าหู้เจ หรือว่าแคบหมูเจเนาะ หรือว่าเต้าหู้ทอดกรอบเนี่ยเจ้า มี
อ๋อ เจ้า มีเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วมีของ กศน. สันป่าตอง เปิ้นมาขออบรมเรียบร้อยไปแล้วเจ้า
เจ้า
ได้อบรมไปหลายตี้แล้วเจ้า
อ๋อ
แต่เอาไปทำเองละ เพียงว่ามีกำไรนักดีเราใช้เวลานักน้อย
ขอบ เจ้า อืมเจ้าก็บ่ยุ่งยากแต่ใดเนาะ
เจ้ายุ่งยากเท่าใด
การทำ
แล้วก็อันมันเป็นอาหารที่มีประโยชน์เนาะโปรตีนจากพืชเนี่ยเจ้า เดี๋ยวนี้คนจะหันมากินโปรตีนจากพืชมากกว่าโปรตีนจากสัตว์เนาะ
แม่นเจ้า
เจ้ามีประโยชน์เจ้า
เป็นโปรตีนราคาถูกตัวนะเจ้าถั่วเหลืองเนาะ
เจ้า
เจ้านอกจากจะกินเป็นน้ำนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้แล้ว
เจ้า
ประเดี๋ยวก็มาต่อยอดทำหลายอย่างตัวนะเจ้า อย่างการทำเต้าหู้แข็งนี่ก็เข้มข้นหน่อยเนาะคล้ายๆกับทำน้ำเต้าหู้แต่ว่าเข้มข้นหน่อยมันก็จะ
เจ้าจะลดน้ำเพื่อให้มันได้เข้มข้นเจ้า
เจ้า เจ้าการทำก็บ่ยุ่งยากอย่างแมกนีเซียมซัลเฟตหรือว่าดีเกลืออีมันก็เจ้าตะกี้ ใจแค่2ช้อนโต๊ะเองเนาะเจ้า
เจ้า
อันนี้ก็มีจำหน่ายร้านตังใดพ่องนะเจ้าประเภทเนี้ยเจ้า
ปกติจะมี ดีเกลือนี่จะมีจำหน่ายที่ร้านขายยาจีนเจ้า อย่างบ้านเฮาก็จะมีที่คิดอังกฤษเจ้า
อืม เจ้า
กิโลหนึ่งประมาณ50บ่เกิน60 บาทเจ้ากิโลได้เยอะเจ้า
อ๋อ <laughs>
แล้วเฮาก็บ่ได้ใช้นักต้องถ้าใช้นักมันจะฝาดเจ้า
เจ้า
เต้าหู้แข็งเฮาก็จะมีรสฝาดอยู่เจ้า
อืมอันนี้
มันการคือเทคนิคการทำนี่มันจะ อยู่ช่วงอุณหภูมิ ของน้ำนมถั่วเหลืองเอานะเจ้า ถ้าอุณหภูมิถ้าสมมติว่าอุณหภูมิร้อนสูงเกินไปเนาะน้ำเต้าหู้ร้อนเอาลงจากเตาใหม่ร้อนมากแล้วเราเอาดีเกลือเข้าใส่ มันจะทำให้ เนื้อ ของ เต้าหู้นะจะหยาบ หยาบแล้วทีนี้มันจับตัวเป็นตัวใหญ่เนาะจับตัวใหญ่แล้วมันหยาบแล้วมันเนื้อมันจะแบบแน่นมีช่องอากาศเยอะเนาะ
เจ้า
คืออุณหภูมิที่ดีที่สุดก็คือประมาณ 70 ถึง 80 องศาเจ้า
อืม
จะทำให้การจับโปรตีนของ เต้าหู้ของถั่วเหลืองเนี่ยดีที่สุดนะเจ้า
เจ้า
จากงานทดลองของเราเนาะเจ้า
<laughs> เนาะอีกก็อันถ้าเราจะทำก็ต้องมีเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของน้ำนมถั่วเหลืองตรงนั้นตัวให้ได้ 70ถึง80องศาเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
แล้วก็ถึงค่อยใส่ดีเกลือลงไปกลนเนาะเจ้าก็จะได้
เจ้าคนด้วยกันด้วยกัน
คุณภาพที่ดีเต้าหู้แข็งนะเจ้าก็บ่ยุ่งยากเลยอย่างน้อยเราก็ทำไว้กินเองก็ได้เนาะถ้ากินเองเราก็
เจ้า
เปลี่ยนเป็นน้ำส้มสายชูแทนก็ได้เนาะหรือจะใช้น้ำมะนาวก็ได้เกิ่งแก้วอย่างที่คุณหทัยรัตน์เคหะเล่าให้ฟังนะเจ้าท่านฟังใครหูรายละเอียดเพิ่มเติมเรามีเอกสาร
เจ้า
แนะนำพ่องกับเจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้าช่วงนี้
เจ้าเอกสารก็มีเจ้า
เจ้า
ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือ บางคนก็อาจจะไปทดลองทำแล้วเนาะแล้วทดลองทำแล้วก็มีปัญหาจะสามารถโทร มาถามพระเจ้าได้เจ้า
เจ้า เบอร์ที่สำนักงานหรือเบอร์มือถือเจอเลยเจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้า
อ๋อเบอร์มือถือนะเจ้า 089-553-6223 นะเจ้า
เจ้าลืมแหมกำ
มีผู้ฟังโทรมาถามหลายคนแล้วเจ้า
<laughs> เจ้าอันรบกวนแหมกำหนึ่งเจ้าเบอร์โทรศัพท์เจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้า
เจ้าเบอร์ 089-553-6223 เจ้า
เจ้า 089-553-6223
223
เจ้า ก็ติดต่อคุณหทัยรัตน์เคหะท่านก็เป็นนักวิชาการเกษตรอยู่ศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่กรมวิชาการเกษตรก็มีท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนดูแลอยู่นะเจ้าวันนี้ท่านผอ.ติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดก็เลยมอบหมายทางคุณหทัยรัตน์เคหะมาเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะการแปรรูปถั่วเหลืองผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมากันนะเจ้าก็คือการทำแคบหมูเจหรือว่าเต้าหู้ทอดกรอบนั่นเองต่อยอดมาจากการทำเต้าหู้แข็งนะเจ้าเขาก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าได้เป็นอย่างดีนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญถั่วเหลืองก็เป็นโปรตีนที่มีราคาถูกแต่เนื้อสัตว์ได้เลยช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาอย่างต่างๆเนาะหลายท่านก็บ่ค่อยเบียดเบียนกันโดยเฉพาะการกินเนื้อสัตว์ก็ลองมาหันมาบริโภคเต้าหู้หรือว่าถั่วเหลืองกันนั่นเองนะเจ้าก็สามารถจะติดต่อทีมงานเราได้ศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่ก็อยู่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเจียงใหม่ที่คุณหทัยรัตน์เคหะก็ 089-553-6223 หรือ 053-498-537 ซึ่งเราก็จะมีเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองพร้อมเชื้อไรโซเบียมจำหน่ายให้เกษตรกรเอาไปเป็นเชื้อปลูกก็ได้ตัวมันก็จะราคากิโลเท่าใดเจ้าบ่เดียวเจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้า
กิโลละ25 บาทเจ้า
เจ้าเป็นถั่วเหลืองเป็นเชื้อพันธุ์ดีเนาะ ก็ติดต่อทีมงานเราก็ได้นะจ๊ะ 053-498-537 นะจ๊ะก็มอบหมายคุณหทัยรัตน์เคหะมาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกันชวนท่านผู้ฟังแปรรูปอาหารจากถั่วเหลืองหรือว่าจะติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนะจ๊ะเบอร์โทรศัพท์ท่านผอ.ก็ 081-950-4785 081-950-4785 เพื่ออยากจะสอบถามเพิ่มเติมว่าอาจจะมีกลุ่มแล้วก็จะขอมาอบรมที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่ได้ก็เนาะการแปรรูปถั่วเหลืองหรือจะเชิญทางคุณหทัยรัตน์เคหาทีมงานเฮาไปให้ความรู้ถึงชุมชนอีกก็ใกล้ทำหนังสือถึงท่านผอ.แห่งกำนึ่งนะเจ้าวันนี้เวลาก็เสี่ยงพอดีเจ้าคุณหทัยรัตน์มีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายสักหน่อยกับเจ้าเกี่ยวกับการแปรรูปถั่วเหลืองเจ้า
สำหรับก๋านแปรรูปถั่วเหลืองมันมีหลายเรื่องนะเจ้า ถ้าท่านผู้ฟังคนไหนตี้ต้องก๋านใค่ฮู้เรื่องแปรรูปถั่วเหลือง เรื่องอื่นก็มีเต้าเจี้ยว เต้าฮวย แล้วก็พวกขนมจากแป้งถั่วเหลืองก็ติดต่อได้นะเจ้า อยากได้ความฮู้ก็ติดต่อตาง ผอ. ก็ได้ ตางข้าเจ้าก็ได้เจ้า
เจ้า เฮาก็ยินดีตี้จะแบ่งปันความฮู้ เจ้า ฮู้หื้อนะเจ้า สามารถติดตามกั๋นได้กับรายการนี้ตวยเนาะ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงตี้ 1 วันติ๊ด ต๋อนเตี้ยงเกิ่งเถิงบ่ายโมงโดยประมาณนะเจ้า 12 นาฬิกา 30 นาที เถิง 12 นาฬิกา 55 นาที ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้ขอบคุณคุณหทัยรัตน์ เคหา ข้าเจ้าเสงเทียน เนียมทรัพย์ ทีมงานวิทยุ มก.เจียงใหม่ นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อน วันติ๊ดหน้าปะกับท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน ศูนย์วิจัยพืชไฮ่เจียงใหม่เหมือนเจ้นเกยนะเจ้า ยินดีจัดนัก สวัสดีเจ้าคุณหทัยรัตน์เจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อน